การเผชิญสัตว์ป่าท่ามกลางป่าดงดิบที่เถื่อนที่สุด แต่ก็มีสีสันตื่นเต้นเร้าใจมากที่สุด นั่นคือเรื่องราวของป่าดงพงไพรและวิถีชีวิตลูกผู้ชาย ไม่ว่าจะเป็นการเผชิญหน้ากับเจ้าป่าอย่างน่าขนพองสยองเกล้า การตัดสินใจในเสี้ยววินาทีที่จะชี้เป็นชี้ตายให้กับชีวิต คลิปนี้ ปักหมุดจะนำท่านผู้ฟังทุกท่าน ไปสัมผัสกับป่าที่โหดที่สุดในประเทศอินเดียครับ เสือกินพราน เมื่อหนุ่มอังกฤษสองคน พาเคนเนตกับแอนดรูไปถึงที่ผูกกระบือไว้เป็นเหยื่อล่อเสือ เห็นเข้าแล้วเคนเนตก็นึกว่าหนุ่มทั้งคู่นั้นไม่ฉลาดเลย ที่ผูกเหยื่อไว้บริเวณที่มีก้อนหินใหญ่ๆ ที่คงกลิ้งลงมาจากภูเขานานแล้ว ทิ้งอยู่ระเกะระกะ ซึ่งมันก็น่าจะเป็นอุปสรรคแก่แนวยิงเมื่อเสือย่างเข้ามา ยิ่งกว่านั้น การผูกเหยื่อก็ไม่ทำให้แน่นมั่นคงพอ เสืออาจกระชากเอาเชือกที่ล่ามเหยื่อไว้ขาดออกแล้วก็ลากเหยื่อไปบังไว้หลังก้อนหินใหญ่ที่มองจากต้นไม้ต้นที่ทั้งสองหนุ่มนั้นตั้งใจจะไปทำห้างนั่งไว้ ซึ่งไม่สามารถเห็นเหยื่อได้ พิจารณาต่อไป หากว่าเสือลากเหยื่อเข้าไปซุกไว้หลังหิน มันอาจเข้าหาเหยื่อได้สองทาง เข้ามาตามด่านหรือทางเดินในป่า เส้นที่คนซักผ้าถูกลากเอาไปจากที่เสือซุ่มอยู่ในพุ่มไม้นั้น ส่วนอีกทางหนึ่งเสืออาจเข้ามาจากเนินเตี้ย ที่อยู่ห่างจุดที่เหยื่อนอนอยู่ไปทางตะวันตกเฉียงใต้ราว200 เมตร พร้อมกันนั้นเคนเนตสังเกตหินก้อนใหญ่สองก้อนในจำนวนมากที่อยู่ระเกะระกะนั้น ว่าตั้งอยู่ในแนวที่สามารถมองเห็นทางเข้าของเสือได้ทั้งสองทาง แถมยังเห็นเหยื่อ และเห็นเพื่อนที่จะนั่งซุ่มอยู่คนละแห่งด้วย อธิบายให้สองหนุ่มฟัง ตามความเข้าใจของเขาแล้ว ทั้งคู่ก็ชอบใจ ตกลงจะนั่งซุ่มอยู่หลังก้อนหินใหญ่ ทั้งสองเลิกความคิดที่จะขัดห้างขึ้นไปนั่งคอยยิงเสือ เขายังอดไม่ได้ที่จะแนะนำหนุ่มทั้งสองต่อไป ว่าเนื่องจากเสือที่มากินเหยื่อที่มันฆ่าไว้ อาจเป็นเสือกินคนที่เคยรังควานชาวบ้านแถบนั้นมาแล้ว จะเป็นการปลอดภัยกว่าหรือไม่ ถ้าหนุ่มสองคนนั้นจะนั่งเสียบนก้อนหินใหญ่ เอากิ่งไม้ตัดมาสะไว้โดยรอบเป็นที่กำบัง เพราะกว่าเสือจะกระโจนขึ้นบนก้อนหินนั้นได้ก็ยังมีเวลารู้ตัวยิงมันก่อนเข้าถึงตัว คำแนะนำของผู้ที่เคยท่องป่าสูงในอินเดียมาร่วม10 ปีนี้ หนุ่มหน้ามนไม่เห็นด้วย บอกว่าจะต้องไปตัดกิ่งไม้เสียเวลาและก็เหนื่อยเปล่า เขาจะนั่งซุ่มเอาหลังพิงก้อนหิน ก็ป้องกันเสือย่องมาด้านหลังได้เหมือนกัน กระนั้นก็ดี เขาสั่งคนงานให้ตัดกิ่งไม้ที่มีใบหนามา4-5 กิ่งเอามาบังด้านหน้าเขาขณะที่เขานั่งพิงก้อนหินอยู่กับพื้นดิน เคนเนตเห็นเขาเตรียมการกันทำนองนั้นแล้วก็ชวนเพื่อนทั้งสองลาหนุ่มใจกล้า ครั้นเดินมาถึงกลางทาง เคนเนตก็อดนึกถึงความปลอดภัยของหนุ่มมือใหม่สองคนนั้นไม่ได้ จึงคิดจะเดินอ้อยอิงอยู่บริเวณใกล้เคียง ระยะที่พอจะได้ยินเสียงร้องหรือตะโกน เพื่อมีเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้นจะได้ช่วยกันทัน แต่มาหวนคิดอีกที หากเขาจะวนเวียนอยู่แถวนั้นอาจเป็นเหตุให้เสือไม่กล้าเข้าหาเหยื่อก็ได้ แล้วความหวังดีของเขาก็จะถูกแปลเจตนาไปเป็นอื่น คิดแล้วจึงเอ่ยลาหนุ่มทั้งสองอีกครั้ง เคนเนตกับเพื่อนสองคนไม่ได้เฉลียวใจแม้แต่น้อย ว่าคำลาและขอให้โชคดีแก่หนุ่มหน้ามนทั้งสองขณะที่จากกันมาตอนตะวันบ่ายคล้อยนั้น จะเป็นคำสุดท้ายสำหรับหนุ่มน้อยชาวอังกฤษผู้หนึ่ง ค่ำวันนั้นหลังจากกินอาหารแล้วก็สูบบุหรี่ นั่งสนทนากันอยู่ที่ระเบียงบ้านพัก มีชาวบ้านมาหา 3-4 คนก็ชวนคุย เพื่อสืบถามและรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับเสือกินคน เพื่อที่จะให้ได้มากที่สุดและละเอียดที่สุด พรานพื้นเมืองกลางคนผู้คุ้นเคยกับเคนเนต เคยร่วมบุกป่าล่าสัตว์ทางตอนใต้ของประเทศอินเดียมาด้วยกัน เอ่ยขึ้นระหว่างพาเพื่อนพรานอีก3 คนมาพบ เสือตัวนี้มันพิกลอยู่นะซาฮิบ เท่าที่ถามเพื่อนพรานหลายคน มันไม่เหมือนเสือลายพาดกลอนอื่นๆที่เคยเจอกันมา ถิ่นเดิมของมันอยู่ไหนก็ไม่มีใครรู้ จู่ๆก็โผล่มาคาบเอาเด็กผู้หญิงไป แล้วก็มาคาบเอาคนซักผ้าไปต่อหน้าต่อตาน้องชาย ชาวบ้านเขาเชื่อกันว่ามันเป็นเสือสมิงนะทำไมคิดอย่างนั้นนะครับเคนเนตถามขึ้น เสือไม่ใช่สมิงก็กินคนได้ไม่ใช่หรือ ใช่ซาฮิบ แขกสูงอายุอีกคนเอ่ยบ้าง เสืออื่นก็กินคนได้ ไม่เฉพาะแต่ลายพาดกลอน เคยพบกันว่าเสือดาวเสือดำก็กินคนได้ทั้งนั้น แต่ธรรมดามันจะล่าสัตว์หากินอยู่ในป่าลึกไม่มารบกวนชาวบ้านแบบนี้ แต่ไอ้ตัวนี้โผล่มาก็คาบเด็กไปกินเป็นคนแรก มันกล้าเข้ามาถึงข้างบ้านเด็ก แสดงว่ามันผิดกับเสืออื่นที่กลัวคน ไม่จำเป็นจริง เสือไม่เข้าใกล้บ้านคน เว้นแต่จะพิการ หรือบาดเจ็บหากินไม่ได้ วิ่งจับกวางจับหมูป่าไม่ทัน แต่เป็นเสือพิการมันก็กินสัตว์เลี้ยงบุกเข้าในคอกแพะคอกวัวของชาวบ้าน มันจับกินได้ง่ายกว่าวิ่งไล่ในป่า ใช่ ข้อสำคัญมันฉลาดผิดกับเสืออื่นๆมากเลยนะ พรานคนแรกขยายความ วิธีที่จะพบคนซักผ้านั้นเพิ่งจะบ่าย 3 โมงเอง แดดยังจ้าอยู่เลย เสืออื่นจะออกหากินก็ต่อเมื่อจวนตะวันตกดิน หรือเช้ามืดเท่านั้นแหละ แต่ไอ้ตัวเนี้ย คงเฝ้าสังเกตพี่น้องซักผ้ามาหลายวันละ จนมันรู้เวลาว่าจะกลับตามเส้นทางไหน มันมาซุ่มคอยทีก่อนที่เขาจะถึงหมู่บ้านประเดี๋ยวเดียว ขณะนั้นเกิดลมแรงพัดมาจากทิศตะวันตกเฉียงใต้ส่งเสียงผ่านป่าดังอื้ออึง หากว่าสองหนุ่มยิงปืนขึ้นมาชาวบ้านคงไม่ได้ยินเสียง เพราะอยู่ห่างออกไปเกือบ2 กิโลเมตร หลังจากคุยกันอยู่เกือบ3 ทุ่มพายุก็ผ่านไปแล้ว แอนดรูกับภรรยาก็ขอตัวไปนอน ส่วนเคนเนตก็ยังพอใจจะนั่งฟังเสียงในธรรมชาติ นั่นก็เป็นเพราะตามวิสัยของพราน เวลาผ่านไปเกือบจะ5 ทุ่ม หมู่บ้านเงียบเสียง เคนเนตก็เริ่มง่วงแล้ว ทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียงประหลาด ทำให้ตื่นตาขึ้นมาทันที ฟังดูจับได้ว่าเป็นเสียงคนวิ่งจากด่านในป่าเข้ามาในหมู่บ้าน เขาฉวยปืนที่พิงฝาอยู่ใกล้ตัวมาขึ้นนก แล้วก้าวหลบเข้าเงามืดมุมระเบียงเตรียมผจญเหตุร้าย ปรากฏร่างของคนผิวขาววิ่งกระโผลกกระเพลกออกมาจากป่าละเมาะ พอมองถนัดเคนเนตถลันออกไปจากระเบียงบ้าน มือหนึ่งถือไฟฉายพร้อมปืน นึกว่าที่หวาดไว้แต่หัวค่ำว่าน่าจะมีเรื่องผิดปกติ และมันก็เกิดขึ้นจริงๆ ชายที่วิ่งอย่างเหนื่อยล้าเต็มทีนั่นก็คือวิน หนุ่มอังกฤษที่ออกไปดักเหยื่อเสือนั่นเอง ลักษณะของเขาเหมือนคนลำบาก เสื้อกางเกงขาดเป็นรอยฉีกหลายแห่ง หน้าตาซีดขาวบอกความตกใจถึงขนาดเหงื่อโสมทั้งตัว ผมเผ้ายุ่งเหยิง แต่ละก้าวตุปัดตุเป๋ราวกับเมาเหล้ามา สะดุดขาตัวเองเกือบจะล้ม เคนเนตก้าวเข้าไปถึงก็พยุงหัวไหล่เขาไว้ แล้วก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น วินนั้นเหนื่อยหนักจนแทบพูดไม่ออกคอตกส่ายหน้าไปมาและพูดเสียงสั่นเครือแทบฟังไม่รู้เรื่อง บอกว่าเสือกัดเขาแล้วมันก็ลากไป พูดจบก็ซบศีรษะลงกับไหล่ของเคนเนตร้องไห้ดังเหมือนเด็กๆ เคนเนตพยุงร่างหนุ่มนั้นแล้วก็พาเข้าไปในห้องพัก ปลุกแอนดรูกับภรรยา และขอบรันดีให้วินผู้ตระหนกอกสั่น ที่วิ่งบุกป่ามาจนเกือบจะหมดแรงได้ดื่มพอกระตุ้นหัวใจ แล้วจับเขานอนลงเอาผ้าห่มซ้อนให้สองผืนเพราะตัวเขาสั่นสะท้าน เกือบ10 นาที วินจึงได้เล่าถึงเรื่องพิสดารที่เกิดขึ้น พอสามคนกลับกันแล้ววินก็นั่งหลังก้อนหิน ตรงจุดที่เห็นเส้นทางด่านสัตว์ได้ถนัด เพื่อนชื่อท็อตนั่งพิงก้อนหินใหญ่ห่างออกไป ซึ่งมองเห็นทางที่ลาดลงมาจากเนิน ตอนนั้นตะวันลับไปแล้ว ยังมีแสงรำไรพอได้เห็น วินเข้าใจว่าเห็นสิ่งหนึ่งสีน้ำตาลปนแดง รูปยาวเคลื่อนไหวอยู่ระหว่างพุ่มไม้ที่อยู่ไกลและสลัวเต็มที มันเคลื่อนที่อยู่ห่างจากที่ท็อตนั่งออกไปอีกตรงช่วงที่พื้นป่าลาดน้อยๆลงมาจากเนิน ขณะนั้น วินไม่มีทางติดต่อบอกท็อตได้ว่าเขาเห็นอะไร ซึ่งท็อตก็คงไม่เห็น เนื่องจากพื้นที่ด้านนั้น มีหินก้อนใหญ่บังสายตาของท็อตไว้เพราะนั่งอยู่ใต้มันนั่นเอง พยายามเพ่งมองไปที่พุ่มไม้เหล่านั้น แต่วินก็ไม่เห็นสิ่งใดผิดปกติ และความมืดก็คลุมไปหมดจนมองอะไรไม่เห็น เสียงนกหลายชนิดเสียงแมลงประจำป่าเขตร้อนดังแทรกขึ้นเป็นระยะและค่อยจางหายไป เวลาผ่านไปเชื่องช้าน่าเบื่อหน่าย จนใกล้จะ4 ทุ่ม เขาเพ่งมองซากกระบือที่วางไว้เป็นเหยื่อ แต่ก็มองไม่ออกว่าอยู่ตรงไหนเพราะเงาไม้ต้นใหญ่มันบังอยู่ แงนดูดาวที่เกลื่อนเต็มท้องฟ้าให้แสงสลัวพอให้เขาเพ่งสิ่งต่างๆใกล้ตัวได้เลือนราง พลันวินก็ได้ยินเสียงดังตุ๊บขึ้นเบาๆคล้ายสิ่งของหนักล้ม มีเสียงอะไรลากผ่านกิ่งไม้แล้วได้ยินเสียงขบกระดูกฟังได้ถนัด นึกทันทีว่าเสือคงย้อนเข้ามากำลังแทะกินเหยื่อที่นอนอยู่นั้นอย่างเพลิดเพลิน วินหายง่วงเป็นปลิดทิ้งรออยู่ด้วยใจเต้น หวังให้เพื่อนยิงเสือ ที่วินรู้ว่าจุดที่เหยื่อนอนอยู่เกือบกึ่งกลางระหว่างเขากับท็อตออกจากค่อนไปทางท็อตเล็กน้อย เพื่อนต้องได้ยินเสือกินเหยื่ออย่างแน่นอน แต่เงียบไม่มีเสียงปืน ไม่มีสิ่งใดเคลื่อนไหว ไม่มีใครรู้ว่าทำไมท็อตรีรอไม่ยิงเสือขณะนั้น ความคิดอย่างหนึ่งผุดแวบขึ้น หรือว่าเพื่อนของเขาคงจะง่วงหลับไปก่อนแล้วกระมัง แต่ถ้าเช่นนั้นเขาจะยิงเสือเอง วินประทับปืนแนบบ่า จ้องไปทางที่เหยื่อนอนอยู่ แล้วกดสวิตช์ไฟฉายสว่างขึ้นทันที พลันก็เห็นเสือลายพาดกลอน กำลังกัดกินซากเหยื่อ วินาทีนั้น เสียงท็อตร้องลั่นอย่างตกใจ แล้วครางอย่างเจ็บปวด พร้อมกับเสียงเสือคำรามโฮกฮักอย่างน่าสยดสยอง เสียงปล้ำต่อสู้ดิ้นรนอุตลุด มีเสียงอึกอักอย่างถูกบีบคอครั้งหนึ่ง และทุกอย่างก็พลันเงียบหายไป วินหันไฟใช้ส่องไปที่ก้อนหินที่ทอดนั่งอยู่ใต้นั้น แวบสุดท้ายเขาเห็นเสือเผ่นแผลวจากซากกระบือแล้ววิ่งลับตัวไปในระหว่างพุ่มไม้ แต่ไม่เห็นทอด วินชักใจไม่ดีตะโกนเรียกเพื่อนหลายคำ แล้วก็วิ่งเข้าไปใกล้ก้อนหินที่ทอดนั่งอยู่ เห็นแต่ปืนยาวกระติกน้ำและห่อแซนด์วิชที่กินไปแล้วครึ่งหนึ่งทิ้งอยู่กับพื้นดิน แต่ไม่มีทอดอยู่ตรงนั้น เขาเสียวใจวูบตัวสั่นใจเต้นระรัว เมื่อนึกขึ้นมาว่าเพื่อนถูกเสือฆ่าไปกินแล้ว วินหันรีหันขวาง วิ่งไปทางโน้นทีทางนี้ที พยายามหาเพื่อนปากก็ร้องเรียกเสียงสั่นเครือ ความกลัวยังไม่เคยปรากฏมาก่อนจับหัวใจ ขวัญหนีดีฟอด้วยความตื่นตระหนก เวลายิ่งผ่านไปวินยิ่งจนหนทาง นึกแต่ว่ากำลังตกอยู่ในอันตรายร้ายแรงที่สุด หนีต้องหนีให้เร็ว ทุกวินาทีใจยิ่งเสียหนักขึ้น เขารีบร้อนลนลานหาทางออกจากที่นั่น แต่ท่ามกลางดงดิบรกเรื้อในคืนเดือนมืดใกล้5 ทุ่มอย่างนั้น หันไปทางไหนก็เจอแต่เงามืดทะมึน ต้นไม้ใหญ่ก้อนหินโตๆเกะกะเพิ่มความน่าสะพรึงกลัวยิ่งนัก ไฟฉายกราดส่องไปพอช่วยได้บ้าง ไม่ให้วิ่งไปชนต้นไม้หรือก้อนหินเข้าเท่านั้น ต้องนับเป็นโชคมหาศาลที่วินวิ่งกระเซาะกระเซิงไปจนพบทางเดินของสัตว์ออกเส้นทางไปสู่หมู่บ้าน หาไม่ก็คงได้วิ่งวนเวียนอยู่ในป่าจนสิ้นแรงล้มสิ้นสติไป พอเห็นถนนสายนั้น หนุ่มอังกฤษริเป็นนักล่าสัตว์ก็วิ่งอย่างไม่คิดแก่ชีวิต ฟังเรื่องตื่นเต้น และน่าเศร้าสลดจากหนุ่มวินแล้ว เคนเนตก็แน่ใจว่า งานนี้ต้องจัดการกับเสือสองตัวนั้นด้วยกัน ตัวหนึ่งก็คือเสือที่ชอบเข้ารังควานสัตว์เลี้ยงของชาวบ้าน อีกตัวหนึ่งเป็นเสือลายพาดกลอนที่จงใจล่ามนุษย์เป็นอาหาร ท่วงทีสัตว์ร้ายทั้งสองคงเป็นคู่กัน แต่กระนั้นก็ไม่จำเป็น ว่าจะตรงตามที่เขาเข้าใจ เท่าที่ผ่านมานั้นประสบการณ์เที่ยวป่ามาหลายปี เคนเนตไม่เคยพบเสือออกล่าเหยื่อในถิ่นเดียวเป็นคู่กันอย่างนี้มาก่อนเลย แต่สิ่งที่น่าเป็นไปได้อีกประการหนึ่ง มันเป็นเสือพี่น้องที่โตมาจากแม่เดียวกัน แต่ก็ยังติดนิสัย ออกท่องป่าหาเหยื่อด้วยกัน เหมือนเมื่อยังตามหลังแม่ไปหาอาหาร แต่ตัวหนึ่งนั้นนิสัยเสียชอบกินเนื้อมนุษย์ ข้อสันนิษฐานนี้น่าจะตกไปเพราะวินได้เห็นเสือกับตา เล่าว่าตัวที่กินซากกระบือเป็นลายพาดกลอนขนาดใหญ่ ไม่ใช่เสือวัยรุ่นที่เพิ่งจะโต ส่วนอีกตัวที่กินคนนั้นยังไม่มีใครเคยได้เห็นมัน ภายใน15 นาที เคนเนตกับแอนดรูก็ปลุกชาวบ้านที่คุ้นเคยออกมาเล่าเหตุร้ายให้ฟัง แล้วเรียกอาสาสมัครหนุ่มฉกรรจ์ได้ราว20 คน พรานพื้นเมืองมีปืนคาบศิลาบรรจุกระสุนทางปากกระบอกปืน ขัดอาสาไปด้วย2 คน นอกจากนั้นก็มีอาวุธประเภทหอกดาบขวานและก็ตะบองยาว ต่างก็จุดตะเกียงมาหลายดวงพากันเดินเป็นกลุ่ม มีไฟสว่างเข้าไปในป่าแต่กลางดึกนั้น แมเรียนกับวินก็ขอตามไปด้วย แม้หนุ่มอังกฤษเหนื่อยมาเพิ่งจะฟื้นตัว เขาขอร้องตามไปช่วยค้นหาเพื่อน พักหนึ่งคณะผู้ติดตามก็ไปถึงก้อนหินใหญ่ที่ท็อดได้นั่งซุ่มอยู่ เคนเนตจัดให้แยกกันส่องไฟหาร่องรอยกลุ่มละ 5-6 คน กระจายกันไปจากบริเวณก้อนหินเหล่านั้น ไม่นานก็พบรองเท้ายางข้างซ้าย จากจุดที่พบหลักฐานชิ้นนี้ เคนเนตเข้าใจว่าเสือน่าจะลากท็อตมุ่งหน้าขึ้นสู่เนินเตี้ยอันเป็นต้นทางที่มันย่องเข้ามาหาหนุ่มผู้เคราะห์ร้าย เขาคิดแล้วจึงนำหน้าพรรคพวกออกเดินอย่างเร็ว ไม่ช้าก็พบจุดที่เสือลายพาดกลอนวางเหยื่อของมันลงกับพื้น ต่อจากนั้นเสือคงได้ยินเสียงโวยวายของวินตะโกนเรียกหาเพื่อน ทำให้มันคาบเหยื่อออกเดินต่อไป ตอนนี้เองพบรอยเลือดหยดตามพื้นป่าพอให้พรานแกะรอยตามไปเรื่อยๆจนลงสู่ตีนเนิน รอยเสือก็เลี้ยวไปทางขวา แอนดรูกับเคนเนตเดินนำพรานพื้นเมือง ส่วนแมเรียนกับวินก็ตามมาติดๆอย่างระมัดระวัง เพราะยังกลัวว่าอาจถูกสัตว์ร้ายจู่โจมอย่างไม่นึกไม่ฝันในป่ารกกลางดึกค่อนคืนเช่นนั้น ทุกคนพยายามตั้งใจมองหาร่องรอย ยังไม่รู้สึกย่อท้อแม้เวลาจะล่วงตี 3ไปแล้ว กระทั่งราวตี 3:30คณะผู้ตามหาชาวอังกฤษเคราะห์ร้ายรู้สึกเหนื่อยและก็เพลีย เริ่มอ่อนใจไปตามๆกัน ขณะนั้นเสียงร้องของเคนเนตก็ได้ยินกันทั่ว นี่ผมเจอแล้วเจอแล้ว เอาตะเกียงมาดูกันตรงนี้เร็ว เสียงฝีเท้าดังซวบซาบคนถือตะเกียงราว10 คนรีบเข้าไปรวมกลุ่มตรงเคนเนตยืนอยู่ คนอื่นก็พากันล้อมเข้าไปหา สิ่งที่เห็นตรงหน้านั้น ทำให้ทุกคนแทบอุทานออกมาด้วยความสังเวชเศร้าสลดหดหู่พร้อมทั้งเสียใจอย่างยิ่ง แม่เรื่อนถึงกับเบือนหน้าหนีสะอื้นอยู่ครู่หนึ่งจึงสงบลงได้ ก็เพราะร่างของทอดนั้นเหลืออยู่ไม่ถึงครึ่งจากที่เสือกัดกินไป ก้านคอและใบหน้าเวอะวะด้วยคมเขี้ยวเสือที่คาบร่างเขาลากมา ในตาศพเบิ่งโพลงอย่างคนตกใจสุดขีด ปากอ้าเลือดเลอะเกลอะกรัง หน้าท้องถูกแหวะ กระชากกระเพาะอาหารลำไส้และตับไตออกมากินจนหมด ขาข้างซ้ายสะโพกซ้ายถูกเสือแทะเนื้อ แทะจนเหลือแต่กระดูกขาวล่อน วินนั้นสุดที่จะแข็งขัน ฝืนทนคุมสติของตนไว้ได้ เขาอาเจียนอย่างรุนแรง และก็ร้องไห้โฮเหมือนเด็กออกมา ร่างส่วนเซ ล้มสลบลงตรงหน้าส่วนเหลืออันน่าสังเวชใจของเพื่อนผู้ร่วมทางมาด้วยกัน จากประเทศอังกฤษเอาชีวิตมาทิ้ง เป็นสิ่งสังเวยเสือร้ายในเขตของทะเลสาบมฤคนาเว ที่สองคนนั้นตั้งใจมาเที่ยวมาชมกันให้สำราญ แล้ววินจะกลับไปเล่าให้พ่อแม่ของทอดฟังได้อย่างไร เคนเนตผู้เคยผ่านเหตุการณ์วิกฤตกลางป่าดงพงไพรในประเทศอินเดียมาแล้วไม่น้อย ขอให้พรานพื้นเมืองผู้มีอายุ ช่วยเก็บรวมชิ้นส่วนของศพใส่ห่อผ้า กว่าจะเสร็จการก็เลย6 โมงเช้าไปเกือบ20 นาที วินผู้สิ้นสติสัมปชัญญะไปแล้วนั้น ต้องขอแรงหนุ่มฉกรรจ์ช่วยกันแบกหามเขาขึ้นบ่า พากันเดินกลับเข้าสู่หมู่บ้านโหสทุราคา ห่อศพของท็อดนำขึ้นท้ายรถยนต์ของแอนดรู เคนเนตเป็นคนขับรถของผู้ตาย กว่าจะไปถึงเมืองชิตันทรุกก็ใกล้จะ10 นาฬิกาแล้ว ก็พาวินเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลท้องถิ่น แอนดรูกับเคนเนตก็ต้องไปยังที่ว่าการอำเภอตอบข้อซักถามของพนักงานสอบสวน ต้องบันทึกเหตุการณ์ไว้อย่างละเอียด เนื่องด้วยผู้ตายเป็นคนอังกฤษ จะต้องทำรายงานแจ้งเหตุไปให้กระทรวงต่างประเทศและครอบครัวของเขาด้วย กว่าจะเสร็จสิ้นขั้นตอนต่างๆทางราชการ เวลาก็ใกล้ถึง6 โมงเย็น ความตายของทอดหนุ่มอังกฤษผู้อยากจะเป็นพรานล่าเสือลายพาดกลอน ที่ขึ้นชื่อว่าดุร้ายหรือโหดยิ่งกว่าสัตว์ป่าทั้งปวงในประเทศอินเดีย เป็นสิ่งสอนสำนึกของบรรดานักล่าสัตว์ให้เข้าใจจงดี ว่าสิ่งที่หนุ่มอังกฤษทำความผิดพลาดไว้นั้น ไม่ควรมองข้ามเลย เป็นการเสี่ยงอันตรายถึงแก่ชีวิตที่หฤโหดที่สุด ครับและนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งของความโหดในป่าอินเดียครับ เอาไว้คลิปต่อไปเดี๋ยวปักหมุดจะนำมาเล่าให้ฟังอีกครับ เพราะเรื่องราวต่างๆในป่านั้นก็ยังมีอีกมากมายหลายเรื่องครับ ก็อย่าลืมกดติดตามแตะกระดิ่งไปด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดในเรื่องต่อไป สำหรับคลิปนี้ปักหมุดก็ต้องลาไปก่อนครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ